สวัสดีครับ live ในวันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำวิดีโอ เพิ่งเริ่มทำ live หรือทำมาแล้วระยะหนึ่งเกิดความขี้เกียจแล้วตอนนี้อยากจะลุกขึ้นมาทำ live ให้ได้ทุกๆวันนะครับ ผมก็ตอนแรกผมก็ยังยังคิดอยู่ว่าเออทำไมผมถึง live ได้ทุกๆวัน ผมก็จดมาแล้วนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชนะ ผมมาแบ่งปันนะครับ trick ส่วนตัวนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถ live ได้ทุกๆวันแล้วกันนะครับ ข้อแรกคือผมสังเกตว่าถ้าผมมีหัวข้อนะครับในการ live ผมจะสามารถ live ได้บ่อยมากขึ้นนะครับ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจว่าจะ live ทุกๆวันนะครับ ผมไม่ค่อยมีหัวข้อ ผมจะแบบประมาณว่าเฮ้ยวันนี้ต้อง live แฮะเออจะ live เรื่องอะไรดี คิดไปคิดมาปุ๊บมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่อยากที่จะออกมา live เพราะว่ามันไม่มีหัวข้อ พอไม่มีหัวข้อก็โอเคอ่ะผ่านไปอีกหนึ่งวัน พยายามที่จะหาหัวข้อนะฮะในการทำ live ให้ได้เยอะๆนะครับ ผมก็จะจดไว้ในสมุดนะครับ เยอะมากๆเลยนะ ถ้าผมไม่จดเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะเลื่อนเลื่อนการ live หรือว่าไม่ได้ทำ live บ่อยๆแน่นอนนะครับ แล้วจะทำยังไงให้มีหัวข้อเยอะๆ แล้วจะทำยังไงให้เรามีเรื่องเรื่องที่แบบจะเอาไปคุยเนี่ยเยอะๆนะครับ อย่างผมนะฮะทำเพจเพื่อที่จะ support ในเรื่องของการทำ live ใช่ไหม ผมก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการลองจินตนาการว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องของการ live มีอะไรบ้างที่มันเป็นมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะทำผิดพลาดหรือว่าเข้าใจผิดในเรื่องของการทำ live นะฮะจัดแสงไหมการใช้โปรแกรมหรือเปล่า เขียนเป็นข้อๆนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือเวลาที่คิดออกจะต้องจดไว้ ยกตัวอย่างเป็นธุรกิจอื่นก็ได้นะ สมมติเป็นธุรกิจขายพิซซ่าแล้วกันนะครับ ถ้าสมมติเราเป็นลูกค้านะ อยากจะสั่งพิซซ่า แต่ไม่รู้ว่าจะสั่งไซส์ไหนดี เราก็อาจจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับวิธีการสั่งพิซซ่า คำศัพท์ของพิซซ่า เออ แบบนี้ก็ได้นะครับ คำประมาณเนี้ยนะฮะ เออ หัวข้อประมาณเนี้ยให้เราเขียนไว้นะ ในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะแบบยังนึกได้สัก สองสาม หัวข้อ อ่ะ ไม่เป็นไรจดไว้นะครับ วิธีการที่สองนะครับ ข้อที่สองที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะทำ live ได้ต่อเนื่องทุกวันก็คือจัดสภาพแวดล้อมนะครับ อุปกรณ์ ซอฟต์แวร์ ให้มันง่ายที่สุดต่อการทำ live นะครับ หยิบกล้องมาวางตรงนี้ หยิบคอมพิวเตอร์มาวางตรงนี้ ต่อไมค์แบบนี้ ง่ายเนี่ยเราก็จะทำได้บ่อยๆ กด live มันก็สามารถ live ได้เลยนะครับ จริงๆโปรแกรมเนี่ยมีส่วน ผมใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า StreamYard นะครับ ก็แน่นอนผมใช้มันทุกๆวัน แล้วก็ผมก็คุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ไอ้เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้มันเป็นเว็บไซต์สำหรับการ stream มันทำให้ผมเนี่ยแค่ต่อกล้องต่อไมโครโฟน แล้วเปิดคอมพิวเตอร์ เปิด Google Chrome ขึ้นมา เข้าเว็บไซต์ streamyard dot com หลังจากนั้นผมก็กด live ครับ มันง่ายมากๆนะฮะ พอมันง่ายแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้ความขยันนะฮะของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงตัว โอ บี เอส นะครับ หน้าต่างแบบหน้าหน้าตาตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ อ่ะ ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อความข้างล่างนะครับ ข้อความที่เขียนว่ากล้อง Sony ซี วี อี สิบ เลนส์ Sigma Sigma สามสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ อันนี้เนี่ยผมก็ใช้ โอ บี เอส ในการเขียนนะครับ แล้วก็ส่งภาพขึ้นมา พอมันง่ายทุกอย่างมันง่ายเนี่ย มันก็ทำให้ผมสามารถทำ live ได้ทุกๆวันนะ